นี่นะครับเราทำเสร็จแล้วนะครับคันนี้นะครับก็เป็น thairung transformer นะฮะจริงๆก็คือรีโวนี่แหละครับช่วงล่างรถรีโวนะมาดัดแปลงนะฮะทำให้เป็นทรงสไตล์แบบอเมริกันออฟโรดนะฮะคันนี้ก็ถ้ามุดรถใหม่ก็อยู่ประมาณสัก1.6 ล้านกว่าๆนะครับนะฮะดูหน้าตาดูหล่อเหลานะฮะดูดีนะฮะคันนี้ฮะเหมือนเบนซ์ G Class นะครับทรงได้ครับก็วันนี้เรามาอัปเกรดช่วงล่างเขานะครับอัปเกรดช่วงล่างเขาเราทำอะไรบ้างครับตอนแรกมาคือแบบ ใส่โช้คอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ความสูงก็ไม่ได้ มีปัญหาเยอะเลยเราก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ นี่เราทำใหม่หมดเลยครับ ก็คันนี้เราใส่ old man emu BP 51 นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ old man emu BP 51 นะฮะจะหมุนล้อให้ดูนะฮะว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับในรถคันนี้นะฮะเราใส่แต่อุปกรณ์ดีๆได้มาตรฐานนะครับ old man emu BP 51 นะครับนี่เราปรับ rebound compression ให้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับในชุดน้ำหนักของกันชนของ body รถประมาณนี้ผมถือว่ามันขับดีมากนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ sub tank อุปกรณ์ซ็อกเก็ตเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ BP 51 มี top mounting ให้เรียบร้อยแล้วครับก็สามารถยึดติดตั้งได้เลยโดยช่างผู้ชำนาญนะครับขัน preload ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะใช้งานได้เลยตามมาตรฐานครับด้านล่างเนี่ยเรามีลูกหมากกันโคลงใหม่นะฮะอาจจะเป็นลูกหมากปรับโคลงปรับองศานะครับเพื่อไม่ให้องศาของกันโคลงนะครับมันชันมากจนเกินไปนะฮะรถมันก็จะขับดีขึ้นนะครับภายนอกเพิ่มเติมนะฮะเราก็คันนี้เราใส่ล้อ Fuel ครับผมคันนี้เราใส่ Fuel Rebel นะฮะ Fuel Rebel คันนี้เราใส่ 20x9 นะครับ Offset 1นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น 6 ก้านคู่แบบนี้นะฮะด้านขอบนอกมีเป็นแบบสไตล์แบบ American Off-Road เป็น beadlock นะครับ เป็นตัวหมุดนะฮะรอบนอกนะฮะเป็น beadlock ดูดีดูเท่นะครับแล้วก็เป็นล้อแท้ที่แข็งแรงนะฮะเพราะคันนี้หนัก2ตันกว่านะครับก็ถ้าล้อไม่ดีร่วงแน่นอนครับผม คันนี้ลูกค้ามีโจทย์นะฮะมีโจทย์มาคือเขาคุยกับเราไว้ว่าอยากได้ยางที่มันใหญ่กว่าเดิมติดรถเพราะว่าเดิมติดรถเขาใส่265 50 20แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นยาง all terrain ที่เสียงไม่ดังขับบนถนนไฮเวย์แล้ว control ดีเจอน้ำ wet grip ดีนะครับรีดน้ำได้ดีนะครับเพราะว่าลูกค้าทำความเร็วสูง เราเลยเลือกใช้โยโกฮาม่าให้ครับคันนี้เนี่ยใช้โยโกฮาม่า G015 นะฮะ G015 เป็น pattern ใหม่นะครับในยางโยโกฮาม่า Geolandar ในไซส์ขอบ 20 เพราะว่าปกติแล้ว 265 50 20 กับ 275 5 20 เนี่ย Geolandar G015 ไม่มีผลิตนะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหม่เพิ่งนำเข้าแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมาก เพราะเป็นยาง all terrain ที่ดอกสวย แล้วก็ก้อนไม่ใหญ่จนเกินไปนะฮะ ถ้าเราเล็งดูดีๆเนี่ยก้อนเขาไม่ใหญ่จนเกินไป เป็น all terrain ที่ลุยได้เสียงเงียบค่อนข้างเงียบนะฮะ ถ้าในเทียบกับกลุ่มยาง all terrain ด้วยกันเนี่ยถือว่าเขาเงียบมาก แล้วเขาก็ได้รับการยอมรับมานานแล้วว่า Yokohama G015 เนี่ยขับดีมาก เราก็เลยให้ลูกค้าใช้ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ sidewall ตรงนี้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ เพิ่มการสลัดหินสลัดดินออกมานะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังคันนี้เนี่ยก็ใส่ BT51 เหมือนกันนะครับใช้โช้ค BT51 เหมือนกัน ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนแหนบให้ลูกค้านะครับ เราให้ลูกค้าลองแหนบเดิมที่มาจากโรงงานของไทยรุ่งก่อนนะฮะว่าลูกค้ารับได้ไหม ลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนจริงๆ ผมก็บอกว่าอ่ะเราอย่าเพิ่ง hard sell กันมาก เอาไปลองใช้ก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะฮะ ว่ารอบคันคันนี้เนี่ยมันลงตัว ตอนแรกมัน dimension มันไม่ได้เลยนะครับเนี่ยความสูงของผมอยู่ประมาณนี้นะครับรถก็สูงประมาณนี้ ก็ผมว่าคันนี้น่าจะแบบโอ้2 เมตรกว่าๆเลยล่ะ คือตอนแรกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาเตี้ยมาขนาดนี้เลยนะเขาเตี้ยมาประมาณมือผมนี่เลย15 เซนอ่ะ ก็มันไม่สมส่วนนะครับ มันไม่สมส่วน แต่เราก็ไม่อยากจะไปเอาแหนบด้านหลังออก เพราะว่าเผื่อลูกค้าจะไปโหลดน้ำหนักเยอะนะครับ หรือว่าต้องไปบรรทุกของ ก็มันอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานของลูกค้านะครับเนี่ยนะครับ เราไปดูรอบคันกันนะฮะว่าคันนี้เนี่ยพอรอบคันเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงสวยงามไหมนะฮะเดี๋ยวต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็น Old Man BT 51 ใน thairung Transformer คันแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้ใส่ BT 51 ใส่ที่เราปอธนพัฒน์นะครับคันนี้เนี่ยโหแบบลงตัวหล่อใส่ล้อ Fuel Rebel ดูดีจริงๆนะผมอยากใส่ยางให้มันใหญ่กว่านี้นะแต่พี่เขาไม่อยากได้เขาบอกกลัวมันอืดแล้วก็มันต้องเป็นยาง mud terrain มันก็เลยแบบประมาณนี้ครับได้แค่ประมาณนี้นะฮะ ต้องบอกว่าใครติดตามเพจปอธนพัฒน์ 2010 นะครับ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะฮะใครขับไทยรุ่งรุ่นนี้นะฮะอยากจะได้ล้อสวยๆยางดีๆ ชุดช่วงล่างเทพๆนะครับอยากได้แบบคันนี้นะฮะหล่อๆแบบนี้พี่อยากได้ล้อหล่อๆแบบนี้ยางดีๆแบบนี้มีล้อ 4 wheel off road ให้เลือกเยอะๆที่ปอธนพัฒน์ 2010 มีครบหมดเลยครับชุดช่วงล่าง Old Man Emu เรามีทุกรุ่นทุกแบบทุกประเภทนะครับขอให้มีผลิตที่ต่างประเทศเราสามารถ import ให้ได้ครับก่อนจะจากกันไปครับฝากเพจปอธนพัฒน์ 2010 นะครับแล้วก็ฝาก Facebook ร้านด้วยนะฮะที่สำคัญที่สุดฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำ YouTube ต่อไปนะฮะเราจะมารีวิวรถดีๆแบบนี้อีกให้คุณดู นะครับฝากเพจปอธนพัฒน์ 2010 ด้วยนะครับขอบคุณครับผม